สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องใหม่นะคะ ช่องทำนายฝันเลขเด็ดนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเล่าต้นเหตุของความฝันนะคะ ค่ะตามคัมภีร์โบราณนะคะได้อธิบายว่ามีมูลเหตุอะไรบ้างที่ทำให้เกิดเป็นความฝันขึ้นมา มูลเหตุของความฝันนั้นเกิดขึ้นได้ดังนี้ ความฝันเกิดเพราะธาตุไม่ปกติ ธาตุพิการ ความฝันแบบนี้เป็นเพราะกายไม่ปกติ ใจไม่ปกติกายใจของผู้ฝันจึงมีอันเกิดขึ้นมา ซึ่งโดยมากเป็นความฝันร้าย เป็นฝันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะทำให้เป็นทุกข์ เกิดความกังวล ความฝันเกิด เพราะมีอารมณ์จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ความฝันอย่างนี้เป็นเพราะอารมณ์ จิตใจของผู้ฝันได้ผูกพันกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อยู่อย่างมากตลอดเวลา เมื่อหลับไปก็เกิดความฝันในสิ่งนั้น ในเรื่องนั้น ที่ผู้ฝันฝักใฝ่อยู่ หรือได้พบเห็นแล้วจดจำโดยไม่มีวันลืม ความฝันเกิดเพราะเทวดาบันดาล ความฝันเช่นนี้ เป็นเพราะเทวดาผู้ปกปักรักษาคุ้มครองธรรมะ ได้ดลบันดาลให้ผู้ฝันเกิดความฝันไป เพื่อสำแดงแจ้งเหตุล่วงหน้า โดยเฉพาะเป็นเรื่องมงคล แต่ถ้าเป็นฝันร้าย เรื่องร้ายก็เป็นเหมือนการตักเตือน ผู้ฝันให้ระวังภัยและป้องกัน ความฝันเกิดเพราะอำนาจจิตของผู้ฝันเอง ซึ่งจะเป็นกุศลจิตหรืออกุศลจิตก็ตาม เพื่อบอกเหตุดีหรือเหตุร้ายล่วงหน้า ที่จะเกิดขึ้นในการข้างหน้า ค่ะ อันนี้ก็เราพูดตามคัมภีร์โบราณนะคะ ซึ่งได้อธิบายนะคะสำหรับมูลเหตุของความฝันนะคะ ที่จะเกิดขึ้นมานะคะ ค่ะ ช่องนี้เป็นช่องน้องใหม่นะคะ เพื่อนๆช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ